สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ เปิดภาพมากอะ
เขตชานุมานตัวนี้เขตดอนอำเภอดอนตาล
สนามาน
สองอำเภอติดกันเลย
ใส่ก่อนสนามานอันนี้ละว่าสนามาน สนามานดอนตาล กำลังสิไปฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย หนังเหือขามฝากก่อน ไปกรุงเทพก่อน
หนีไปกรุงเทพกว่านี้ไปไทยก่อน สบายดีพี่น้อง
หนีความผิด
หนีความผิดก่อน โอ้จักข่อยมีความผิดยังไง หมอนี่บอกเคยนั่งเรือได้นี่ที่ไปนั่งข้างหน้าจะโซเฟอร์ เอ้าบ่าวพรนี่ บ่เคยเห็น ต้องต้องให้ดันบ่นี่ต้องให้ดันบ่นี่
เออด้านนี้เนาะ ธรรมศาสตร์
Let's go Let's go
สี่ผมมีนะสี่เอง
บ่มีซูซี่ บ่เป็นหยังดอกมีแต่คนลอยน้ำเป็น อันนี้น่าสิเป็นอันนั้นเขาเจ้าใส่ใส่ตุ้มใส่หมองอยู่นี่ เพื่อน เรือเล็กเนาะนี่เนาะ อืม กำลังขาดดาวของ อยู่อำเภอซาโนมานเนาะ อ่าจากหลวงตาเพิ่นพี่น้องเอ้ยหลวงตาทางฝั่งไทยจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อ ถ้าเบิ่งว่าสิได้ของหน่อยของหลายหาใดก็ได้พี่น้อง ตรงนั้นน่ะสิเป็นดอนเทียน เนาะดอนเทียนบ่หรือดอนสะโนด อันนั้นก็ดี ว่าผิดว่าถูก อืม
หอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาเอาของเนาะมาเอาของ มาหลัดเอาของหั่นแหละ มาเอาของน้ำหลวงตาหลวงตาเพิ่นฝากมา ด่านชนมานแม่นบ่ ฮะ แม่นบ่ มักบรรยากาศนี่เด้ บ่แม่นเพิ่นบ่ยืนอยู่นะ
เออ
โอ้ นี่เด้เนาะ <laughs> สบายอยู่อย่างหนึ่งบ่ได้ยากยกลงดอก เอารถไหลลงรถ
แล้วไปยกอยู่ลุม
โอ้ยเยี่ย
หาแล้วป่ะ
คือคือได้ยกไก่แต่บัดนี้ แบบนี้แหละแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดนั่นใส่
อีหยังเนาะ
ห่วยคือแกะเอาละบาดในผ้านะ
มันมันบ่เป็นตะเวนแจ้งเด้
นักต้องใส่หลายคนยก คนละอันพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้คนละอันกับ บ่าวพร สีขาว สีดำนะคะมันบ่พลอยเปื้อน เปื้อนเนี่ย บ่เต็มเหือเนาะ เออ
หนักมันก็เล็ก อยู่หันแล้วเจ้าคนน่ะ
มาหอเทือนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ที่นอน คนละอันกับบ่าวพร เอาไปส่งเขาเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ถ่ายหรอก ไม่ได้ถ่ายของเขา ที่นอนกับเตียง มาเนาะ นอนไปจากเนี่ย เปิดประตูออกมาด้วย สมุนก็หลายเกินเลยพี่น้องในเฮือนสี่โต จน
ลงเลยบ่เนี่ย
เข่าสิพอ กินเอาลงแล้วนะ อุ้ยใส่ส่งให้ก็ดีอุ้ยถู ถูเลยเร็ว ว้าย
ทุ
ถู
อ่านที่เห็นนั่นน่ะ
ที่ดำดำซะ
เฮ้ยพอที่นก จะว่ามันหายมาจัก มันหายแล้วมันเห็นประชดบ่
เอายิ้ม ยิ้มได้ของงาม หลวงตาเสื่อนนั่นไหาย เดี๋ยวได้มันยิ้มเปิดแล้วเลย ฝาปูที่นองที่นอน ของนักเรียนนะฉัน
นั่นลงมาพี่
อะไรอะตกหัวได้นะออก
มานี่ไว้ไว้ หน่อยก็เหยียบชี้ ลง บักลุงหันแล้วบักลุงนะ
เอามา เอามาพิงไว้นี่ ยกบกขึ้นนิดเดียวนี่ น้องตา
นักอะไร มันแตกต่างกับของเราเนาะ ผักอันนี้ผักอะไร เยอะเลย
นอนนี่นะนอนเว้นนะ
นอนล่ะ
มามามา โมงโมง
ลง
โมง
ปีนขึ้น
เอาบ่กินเหรอวะกินกินบ่
บ่บ่จังยังในกล่องนี่
จัก แกะเบิ่งสิได้จังแกะ
อ่าขึ้นไปเปิดอยู่เทิง คือเขาเกียบอยู่เกียบของกินมาจาก
สิขึ้นแล้วนี่
ได้จักนาที ได้ละวันของจ่านะวัน
งาน
นี่เด้
ยังอันนี้เจ้าวะ
ผ้าห่ม บ่แม่นติ ผ้าห่มแล้วก็ผ้าปูที่นอนไปถูก นี่เด้ แม่นบ่ อันนี้ขานะ ว้าว
โอ้ย มันสิง่ายหลัง
ใจ บักลูก มันแตกต่างกับลูกอันบ่าวอันนี้ก็บ่าวพ่อนั่น
อืม
อืม ใช่
ยืด
ลง
ยืด เบิ่งยังออกไปในบ่อปลาลูกวะ
ลง
ตกใจไปพี่น้อง จะมาเห็นเนี่ยนี่ พอมันดึงมันก็คดแสงของมัน ลงมา ลง ได้เวลาแล้วพี่น้องเอิ้นบัด หอดเฮือแล้วก็ต้องแกะว่ามีหยังไหนเนาะ
เริ่มจากกล่องน้อย
ตะกองน้อยไปหากองใหญ่
จึบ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 
ฮะ ขอดูว่าสิเอากองน้อยก่อนกองใหญ่ก่อนได้
โอเค แล้วเฮ้ยไปจะไปรุ่นกล่องใหญ่ก่อน
เดี๋ยวหูว่ามีหยังไหน
มันแม่นแนว
ขีดตรงขอกนะ เออ
ขนมบ่ผิดหวัง ขนมว้าว
บ่ผิดหวังว้าว
ว้าวเอา
หมอลูกชายว้าวโลด
ว้าว
เบิ่ง
เอา กิน ขนมอุ้ยไปนมมาใส่
ของมักอีละตะวัน
นมก็มีพร้อมนี่
เด้เพิ่นให้มาเรียบร้อยเนาะอือ
ว้าว
ขนม
ขนมขนม
เดี๋ยวก็ไปเขาลงผีได้ยังไม่ได้ไปเอา
ว้าว
อ่าน้องเอื้อยอันนี้
ขนมกาบบัว
อันนี้คนว่าใบจะจะจะ มันว่าขนมข่อยจะกินมันวะ เริ่มยังไง ของแซ่บเลย
ขนมตัวนี้หากล่องนี่มาเนี่ย
อ่า ของขนม แหกข่างก่อน
กินโลดกินโลด
กินรสบังคับลูก
แกน้องกินโลด
มักมันก็อยากลุ้นน้ำอีก
เฮ้ย
อ่าเป็นลุ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหยังเบิ้งว้าว
คนลุ้น
ว้าวว้าวว้าว
ขนมอีก
ว้าว ว้าวคือหอมแท้หอมยังวะอุ้ยหอมเสียผ้า
หอมเสือผ้าอ้าโช
โอ้ทิพเข่าอยู่นี่เนาะ
นี่ป้านางบอกมีติ๊บเขา
ขนมอยู่นี่คือกัน เอาใส่กล่องนะ
พอดีเลยได้แฟบใหม่เลย
ครับ
ลุงไอ้บอกจ้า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 
เข้า
ติ๊บเขา เอา พอดีเลย อันนี้นางสมุดก็มีนะ ยาสีฟัน
นี่มาเบิ่งใกล้ๆโลด ที่โบลือขึ้นเบิดนะมันมีหลายอย่างอยู่
อิหยัง
ลงกระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋าใคร
แปรงสีฟัน
เกิบ เออหลวงตาซื้อเกิบมาให้อีกเลย อาศัยมึงดูเลย พอดี
แอนต้า
เบิ่งในหูเลย อย่างดีเลย มันเกือบในห่างวะอันนี้นะ
พอดี
พอดีไป น้ำมัน
ดาวเทียมอีกคือดาวเทียม เบอร์สิบเครื่องก็ใส่ได้
ไว้ใส่ในเฮือน อิหยังแคบ น้ำปลาของใส่ในครัวเฮือน
เข็มอันนี้มาอีกเลย
อืมดี
ตัวเก่าก็ยังมีเลยนี่
ไว้ใส่ เอาไว้
อยู่นี่
อยู่กล้องพอแล้ว เอาไป เอาไปละดอน
ขออนุญาตกินก่อน
โอ้ย
แม่นอะไร
โอ้มี
อืม
น่ะ
ขนม
เบิ่ง
เออ
เอาตัวนั้นบ่มีหยังบ่
เดี๋ยวเราจะมีเงินเนาะ
อะไรเราก่อนก็มีเงิน
เราลืมใส่
แม่นบ่
เราลืมใส่นะคุณแบบ กล่องสุดท้ายพี่น้องไอ้กล่องใหญ่ ทีนี้ยัง ยังครับ คิดว่าเสื้อผ้าเท่านี้นะ
อ่าเกือบ
โอ้ยังมีเกิดมาอยู่
อ่าโธ่
เอาไป
เอา เลือกใส่รถเกือบ ผ้าใบ เออโธ่
ผลิตภัณฑ์เกิบอยู่ในบ้าน <laughs> อืม
ข่อยแล้วเนาะเอ้ยไว้ใส่ในในประเฮือนนุ่มๆ ผ้าขนหนู
ยังมาทำลูกอุ้ยอุ้ยบ่มีของข่อยมาทำลูกมา
คนมองดูฮะ
<coughs> มึง เกิบ เกิบ
เดี๋ยวว่ามันจะจองตัวนี้นะก็นานนานนาน
อันนี้
เสื้อ เสื้อ
เสื้อเสื้อยังไง
เบิ่งดู
เสื้อกับเสื้อแอว
ผ้าห่ม
ไป
อืมของใส่ของใส่ เออพอดีเลยบังคำลุง ของใส่พี่น้องเอ้ย มึงดูผู้ จักว่าพี่ช่าง
แพ้ข่อยอีกแล้วอันนี้
อืม
แพ้ข่อยอีกแล้ว หรือว่าคนมีบุญในได้ใส่น้ำเพิ่นนี่พี่น้องเลย คนมีบุญ ท่านบ่มีบุญบ่ได้ใส่ เนาะเออ
แม่น
เพิ่นเขาเรียกว่า เป็นบริจาคต่อนะเข้าใจบ่
แม่น แต่ว่าของมาทำบุญเพิ่นก็เลยมาให้
บริจาคทำบุญต่อก็คือคนมีบุญนี่แหละแบบนี้นะครับ คนมีบุญนี่
คนบุญใหญ่อันนี้
นี่นี่คนมีบุญ
บุญใหญ่อันนี้
คนมีบุญนี่
บุญล้นทับ
คนมีบุญนี่
อ่ะ
นี่คนมีบุญนี่
ลาลา ผ้าขนหนูพี่น้องเอ้ยผ้าขนหนูกับเกิบเนาะ
อันนี้ก็ผ้าขนหนูแหละเนาะ
ของใส่แม่นผ้าขนหนู ผ้าห่ม
ผ้าขนหนู ลัคกี้
อย่างดี
คุณภาพดี
ลา
อันนี้ก็ข้องลงตาคือกันเหรอ สิได้ใส่ตัวนี้แล้วบัด
หลวงจักจักบ่ได้แม่นหลวงตาอันนี้ได้อันนี้นี่
หืม
จากหลวงตาที่สิว่าผากสภามาบริจาคเด้
เออ
ผากมาทางไปรษณีย์นะ
โอเคเด้อพี่น้องเด้อสิได้ ยกคลิปไว้ซ้ำนี่แหละเนาะตั้งแต่ไปเอาผมบ่นี่
แม่น
ตั้งแต่ข้าม เรือไปเอา
ตั้งแต่ข้ามจนมาหอดเฮือนมาแกะ
เออ แต่ว่าสิ่งใหญ่สุดก็คือผู้ใดที่นอน
ที่นอนกับเตียง เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะ
อ่าที่นอนกับเตียงเดี๋ยวถ้าเบิ่งบัตรประกอบเนาะสิเป็นจังได
แม่น
ตอนนี้ยังบ่ได้ลง มันยังแดดอยู่
เอามานั่งรวมกัน
เนาะ หกแน่เด็กอ่านเอามือขึ้นลูกๆ ทุๆเลยเร็ว
ทุ
อ่าขอบพระคุณเนาะขอบพระคุณทาง
อันนี้ทุ หลวงตา
หลวงตาเนาะที่ว่าได้เมตตาครอบครัวบ่าวลาวพาเพลินเนาะ อืมหลายเถื่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะหลายเถื่อหลายที่คือเพิ่นเมตตามาสุดนี่ก็สุดใหญ่ถือว่าสุดใหญ่เนาะ
ชุดใหญ่ ถือว่าของควรชิ้นใหญ่เลย
ของคนชิ้นใหญ่ก็แม่น เนาะก็ขอบคุณขอบคุณ ขอบพระคุณเนาะขอบพระคุณให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเนาะให้เพิ่น มีแต่ความสุขความเจริญนั่นแหละเนาะยิ่งๆขึ้นไปเด้อหลวงตาเด้อสาธุสาธุ
อาละวัดกับคุณหลวงตาดู ขอบพระคุณหลวงตาดู
ถูถู
ขอบคุณหลวงตาหลายเลย
ว่า ปะเอียก็เราที่นอนบอกพับพับเอีย
มอนมุก
หมอนมุ้ง หมอนมุ้ง
อุ้ย
เอาเลยเอาเลย
ไปแล้วพี่น้องสบายด
อันนี้ไป
ี